วันนี้มาดูการรีเซ็ตระบบนะครับ โซน่านะครับเพื่อนๆ Accord 2022 ครับไฮบริดครับ by HJMO Shop นะครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านใน ช่องทาง YouTube นะครับที่ติดตามในเพจของ ช่างกุ้ง HJMO นะครับวันนี้ มาดูการรีเซ็ตแล้วก็มาดูการตรวจสอบระบบ นะครับ CMBS นะครับ ACC แล้วก็ LKAS นะครับระบบควบคุมการขับขี่นะครับ วันนี้เรามารีเซ็ตกันว่า จะ เสร็จสมบูรณ์ไหมนะครับวันนี้ Accord 2022 นะครับติดตามชมนะครับมีสาระดีๆมาฝากกันนะครับ ช่างกุ้ง HJ Mo ครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีครับนี่ดูคร่าวๆไปก่อนนะเพื่อนๆ ไฟโชว์จะเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้เราก็จะมีโปรแกรมเช็คนะครับ เดี๋ยวจะเอาวิธีเช็ควิธีตรวจสอบคร่าวๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ติดตามช่องทาง YouTube นะครับเพื่อนๆ